สวัสดีครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปครับพิกัดที่ตั้งครับบ้านคำพ่อตาหมู่เก้าตำบลดงมะไฟอำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธรขอเชิญทุกท่านเข้ารับชมคลิปนำกันครับผม
สวัสดีครับน้องต๊อบครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
มือนี้กันสิพาพี่น้องมาพบกับมือใหม่แกะกล่องเนาะสำหรับการเลี้ยงแพะกสิมาสอบถาม
ครับ
ข้อมูลดีๆเพื่อเป็นประโยชน์กับพี่น้องมือใหม่ๆเนาะเพื่อคนคิดอยากทำตามหรืออยากเลี้ยงเกษตรเชิงการเลี้ยงแพะน้องๆเนาะ
ครับผม
ประเด็นหลักๆมือนี้แหละครับก็มีอยู่2ประเด็นเนาะหนึ่งสิ่งสำคัญในการเลี้ยงสัตว์ก็คือการเตรียมโรงเรือนน้องๆเนาะ
ครับ
เตรียมโรงเรือนแล้วก็2สายพันธุ์แพะที่จะนำเข้าเนาะ
ครับ
เดี๋ยวจะให้น้องเพิ่นแนะนำครับมื้อนี้สิ ให้พี่น้อง ได้รับชมเป็นแนวทางสำหรับ เกษตรกรมือใหม่ๆเนาะใหม่ต่อใหม่แหละครับศึกษานำกันจะได้รู้ว่าน้องเพิ่นแนวทางการเฮ็ดของน้องเพิ่นนี่จังไดแน่เนาะลงทุนไปประมาณเท่าใดนะครับเอาเข้าสู่เนื้อหาสาระครับประเด็นแรกมื้อนี้สิให้พี่น้อง รับทราบเรียนรู้การทำโรงเรือนก่อนเนาะน้องเนาะอ่ะนี่แหละครับที่พี่น้องเห็น นี่น้องท็อปเนาะ
ครับ
น้องท็อปก็เฮ็ดเองเห็นบ่ครับ
ไอ้อันนี้เฮ็ดกับไอ้ พ่อเฒ่าครับ
อ๋อครับครับคุณพ่อเพิ่น
เออ เฮ็ดสองคนกับพ่อเฒ่า
ครับครับครับ นี่ละโรงเรือนเฮาน้องๆเนาะ ที่ผมเห็นอยู่นี่
ครับ
ขนาดความกว้างความยาวประมาณเท่าไหร่ครับผม
ความกว้างนี่จะสิประมาณ7 คูณ 7 เมตรครับอยู่นี่
7 คูณ 7เนาะครับเนาะ
ครับผม
ทุกด้าน7คูณ 7ซ้ำกันเนาะน้องเนาะ
ครับผม
ครับผมครับผมโอ้นี่แหละที่พี่น้องเห็น
เป็นคอกงัวขุนเก่าครับ ดัดแปลง
หมายความว่าผมแทรกสมมุติว่าพี่น้องเฮาทุกคนมีโรงเรือนแบบนี้อยู่
คอก ครับผม
บ่ได้ร่วมใส่สังกะสีด้านบนเนาะครับเนาะ
ครับผม
นี่ละก็สามารถเฮ็ดเป็นคอกแพะได้อยู่เนาะ
ครับดัดแปลงเฮ็ดเป็นคอกแพะครับ
เดี๋ยวผมจะถ่ายพี่น้องไปเบิ่งมุมไกลๆนำ ขนาดความกว้างเนี่ย7คูณ 7นะครับพี่น้องเด้อทุกด้าน7คูณ 7ท่อกัน
ครับผม
นี่แหละ ไม้ที่ ผมเห็นอยู่นะน้อง
ครับ
เป็นไม้ก็ เป็นไม้เศษๆตามบ้านตามหยังเฮาที่มีนี่ได้บ่
แม่นครับแม่น ได้ครับ
ได้คือกันเนาะครับเนาะ
ครับแต่ไม้ปูผมก็จะเป็นไม้ระแนงครับ
อ๋อครับผมครับผม
อืม ตีห่างเล็กๆนิดนึงเพื่อว่าให้ ขี้แพะมันตกลงมาข้างล่างครับ
อืม
มันจังบ่ได้เปื้อนขอกข้างเทิงครับเพราะว่าแพะมันมักความสะอาดครับ
อืมปัจจัยสำคัญอีกอย่างเนาะครับเนาะ
ครับ
แล้วก็ การยกพื้นนี่ก็สำคัญอยู่แม่นบ่ครับ
ครับแม่นครับ
อืม
เขายกสูงขึ้นเพื่อว่าให้มันโล่งอากาศมันจะได้ถ่ายเทครับ
อืม ประมาณ2 เมตรนี่ก็ได้เนาะครับเนาะ
ยกขึ้นประมาณนี่ผมยกประมาณเมตร 30ครับ
อ๋อครับของน้องเป็นเมตร 30
ครับ แต่แห้งสูงแห้งดี
สูงนี่ก็บ่ผิดบ่แปลกเนาะครับเนาะได้คือกันครับผม
ครับ ครับ แม่น
นี่แหละพี่น้องเห็นก็ตีแต่ว่าการลักษณะการแอมนี่เป็นหยังเขาจังได้เฮ็ดเป็นช่องจังซี่ครับผม
เป็นช่องดีครับ
ด้านข้าง
มันจังโล่งครับ
อ๋อ
<laughs> ถ้าเราปิดมิดชิดเลยมันก็อากาศบ่ถ่ายเทครับ
โอเคโอเคโอเค
ครับ ถ้าห่างหลายมันลูกมันก็เล็ดลอดออกมาได้
ยายข้อเพิ่นหลอดเนาะครับเนาะเพราะว่าอันตรายเนาะเกิดว่าเพิ่นเล่นเพิ่นหยังเพิ่นซนเนาะ
<laughs> ครับ ครับผม ครับ
มีความสำคัญอยู่เนาะตัวนี้ก็ได้เนาะ
ครับผม
หนึ่งก็คือว่าให้อากาศถ่ายเทบ่น้อง
ครับ
สองก็คือป้องกัน การเล็ดลอดออกจากโรงเรือน
ครับ
เนาะมีส่วนสำคัญเกิดแพะตัวน้อยแม่นบ่ครับ
ครับผม
จังซี่ก็ได้ เขาตามมาอีกด้านหนึงจะเป็นตะข่ายครับก็ได้คือกันเนาะน้องเนาะ
ครับผม
ตามครับผมอีกทางเลือกหนึงสำหรับ ผู้ที่อึดไม้อึดหยังเนาะครับเนาะ
ครับผม
ผู้ที่บ่มีไม้ ผมเห็นนี่เป็นตะข่ายแม่นบ่น้อง
แม่นแม่นครับ
ถ้าตะข่ายนี่ มันข้อดีมันจังไดครับ
ตะข่ายนี่ก็สะดวกนะครับบ่ได้หาไม้
อืม
ลางเทื่อไม้หายากครับ ก็ใส่ตะข่ายเลยเราก็ไปซื้อมาเลย
อ๋อ ครับครับครับ
มาแอมเลยครับ
นี่เนาะครับเนาะที่เห็นเนาะ
ครับผม
โอ้ก็ง่ายคือความเพิ่นว่าอยู่
ครับ ตะข่ายม้วนหนึ่งก็500-600ครับ
ก็ ประมาณนี้เนาะครับเนาะ
ประมาณนี้ครับประมาณ10 เมตรยาว
ได้อยู่10 เมตรเนาะครับผมเนาะ
ครับ ของผมนี่ สองม้วนครับผมเบิดสองม้วน อ่า
สำหรับขอบ7 คูณ 7นี่นะ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าบ่มีอันไม้เลยเอาสิเลยก็น่าจะได้อยู่แม่นบ่ครับ
ได้ ครับได้สะดวกเลยนะครับง่ายเลย
ง่ายๆเนาะครับเนาะแบบนี้ก็ได้เด้อพี่น้องป้องกันแล้วก็อากาศก็ถ่ายเทได้อยู่
<laughs> แม่นครับ
ดังน้องเพิ่นบอกข้างบนเขาก็ต้อง วางไม้บ่ให้ชิดกันแม่นบ่น้อง
ครับแม่นเพื่อให้ ขี้แพะมันตกลงข้างล่างครับ
เพื่อ
อืม
ความสะอาดบนโรงเรือนเฮานี่เนาะครับเนาะ
ครับ
แล้วก็เวลาเก็บกวาดขี้แพะนี่ก็ จะได้ง่ายเพราะมัน
แม่นครับแม่น
หล่นข้างล่างเนาะ
กวดให้มันตกลงข้างล่าง
พวกขี้แพะขี้หยังเขาก็นำไปทางใส่ประโยชน์ทางใดได้นะครับ
ใส่ หญ้าครับใส่หญ้า
พืชผัก
บ่ได้ซื้อปุ๋ยครับ
พวกผักของอย่างน้ำบ้านเฮานี่ก็ต่อยอด
<laughs> แม่นครับ ได้คือกันครับใส่ผักใส่หยัง
ได้เนาะ ครับผมครับผม
หรือขายก็ได้ใส่กระสอบขายครับ
เนาะ
กระสอบละ 30บาง้ทีก็40นะครับ
โอ ครับ ก็มีรายได้มาอยู่
แม่นครับ
หลายช่องทางอยู่สำหรับการเลี้ยงแพะเนาะครับเนาะ
ครับ <laughs> ครับ
โรงเรือนนี่ละ7 คูณ 7แต่บ่รวมถึง สังกะสีที่มุงด้านบนน้องๆเนาะ
แม่นแม่นครับเพราะว่าตอนนั้นเป็นคอกงัวเก่าครับ ดัดแปลงมา
ลาอยากแจ้งหน่อยนะครับที่พี่เห็นเป็นไอ้คอกย่อยจังซี่สำคัญ
ครับ ไอ้นี่
มีประโยชน์แก่หยังเนี่ยครับ
เป็นคอกสำหรับพวกเครือย่ำแม่พันธุ์แม่ตัวที่ไก่อยู่คลอดนะครับเป็นคอกคลอดซะไป
อ๋อ
ครับกับคอกแบบ
ครับผม
เป็นแม่ลูกอ่อนจังซี่ที่ยังบ่ทันแข็งแรงครับ
อืม อื
ที่ยังปล่อยเข้าฝูงบ่ทันได้แต่ว่าตัวนี้ผมก็ปล่อยเข้าฝูงแล้วนี่บ่ได้ขังแยกครับ
ม อันนี้ก็ อ๋อถ้าเพิ่นแข็งแรงแน่แล้วเนาะ
เนี่ย ครับแม่น <laughs> ตัวนี้เดี๋ยวประมาณ2 อาทิตย์แล้วครับนี่
อืมเพิ่งคลอดเพิ่งคลอดครับผมครับผม
กับแม่กับลูกนะครับ แม่นครับ
นี่ละเข้าประเด็นตัวนี้เนาะ
ครับผม
มีความสำคัญอยู่เนาะครับเนาะตัวนี้
แม่นครับ
เพื่อป้องกันการชนแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
แล้วก็สำหรับแม่ท้องเพราะว่า
ครับแม่ไก่คลอด
ถ้าเพิ่นชนมันก็อาจจะท้องแท้ง
จะแท้งครับ
โอ้
มีโอกาสแท้ง
จำเป็นต้องเฮ็ดทุกฟาร์มเนาะแบบเนาะ
ก็ต้องมีทุกฟาร์มแหละครับ
ถ้าเลี้ยงแพะเนาะครับเนาะ
<laughs> ครับผมต้องมีคอกคลอด
โอเคโอเคโอเคออกคอดเตรียม ผมเห็นนี่ก็สิประมาณเมตรหนึ่งหรือเมตร50จังซี่ก็ได้เนาะครับเนาะ
เมตร 10เมตร20นี่แหละครับ
ได้เนาะครับเนาะ
ครับ
อ๋อครับน้องยับมันอีกจักหน่อยนะครับโอ้
กว้างหลาย มันดูแลยากครับจับโตมันยากครับ
โอ้
ครับ
ประโยชน์สาระอีกอย่างหนึ่งนะพี่น้องนะให้พี่น้องเกษตรกรเฮาเบิ่งนำกัน
ครับ
นี่แหละ7 คูณ 7น้องลงทุนไปนะครับเนาะ
ครับ
เฉพาะโรงเรือนเฮานี่น้อง หมดกับการสร้างโรงเรือนเฮานี่ไปจักบาทครับผม
โรงเรียนตัวนี้ผมเบิดประมาณ30,000ครับ30,000ต้นๆครับ
อื
เพราะว่าส่วนมากก็เฮ็ดเอาเองนะ
ม อืมส่วนมาก
บ่ค่อยได้เสีย
บ่
ค่าแรง
พอมันก็บ่ถึงกับยากเกินไปเนาะมีความรู้ด้านสร้างเนี่ยก็พอได้
ครับ ครับผม ครับ ครับ
ความแข็งแรงก็พอประมาณเพราะแพะบ่แม่นสัตว์ที่จะแข็งแรงถึงขั้นคืองัวคือควายเฮาดิ้นปานนั้นเนาะครับเนาะ
แม่นแม่นครับแม่น ครับ
นี่แหละลงทุนไป30,000แต่บ่รวมถึง ด้านบนที่มุง
แม่นครับ
ซึ่งส่วนมากทางบ้านเฮาอีสานบ้านเฮานี่ก็ส่วนมากเขาเจ้าก็จะมีพวกโรงเรือนแบบนี้อยู่เนาะครับเนาะคิดว่าน่าจะมีอยู่เนาะแม่นบ่เนาะ
ครับ ครับ มีครับ
เพราะว่า การลงทุนก็จะได้ลดต้นทุนลงอีกเนาะ
ครับผม
โอ้ เอาเข้าจริงๆเนาะน้องเนาะ
ครับผม
พี่ถามเนี่ย ตอนนี้เขามีแพะอยู่ในโรงเรือนเท่านี้จักตัว
ตอนนี้ 22ตัวครับ
22 ตัว
กับพ่อพันธุ์ตัวหนึ่งเป็น23ครับ23ตัว
7 คูณ 7นี่นะ
ครับ
เอาน้องคิดว่าน้องจุแพะได้ประมาณจักตัวของเขา
น่าจะประมาณ40อยู่หรอครับ
40 ตัว
40 น่าจะได้อยู่40 50 อยู่
โอ้ก็ถือว่าใส่ได้เนาะครับเนาะ
ครับ ครับผม
จุแพะก็ คุ้มการลงทุนอยู่ดอกผมว่า <laughs> เนาะ30,000ก็จุแพะได้ขนาดนั้นแต่ก็ย่อยๆออกมาคือคอกย่อยเนี่ยก็ซอยออกมาเนี่ยเนาะครับเนาะเวลาเพิ่นท้องเพิ่นหยัง
ครับผม ครับ
ต่อไปเนาะน้องเนาะสิ่งสำคัญในการเลี้ยงแพะก็คือตรงนี้บริเวณพื้นที่ให้เพิ่นลงมาเดินเล่นผ่อนคลายรีแลกซ์สำคัญบ่
แม่นครับมีแปลงปล่อยนะไปซ้ำคล้ายๆกับงัวแหล้วครับมีแปลงปล่อยมันเดินเล่นน้ำ
แปลงปล่อย สำคัญอยู่กันนะครับเนาะ
ครับ
เพื่อให้เพิ่นรีแลกซ์ปล่อยเป็นรอบเป็นหยังซี่แม่นบ่ครับ
ครับผมครับแม่น
นะครับแล้วครับไปครับตามไปเบิ่งแปลงปล่อยนักบันครับผม
ครับครับ
ด้านถัดลงมาจากโรงเรือนเนาะที่พี่น้องเห็นเขาเอิ้นแปลงหยังเนาะ
ครับผม อันนี้เป็นแปลงหญ้าแปลงปล่อยสำหรับให้แพะลงมาย่างเล่นครับแล่นเล่น
ประโยชน์ที่แพะจะได้รับคือหยังครับถ้ามีแบบ
ครับแพะจะได้อารมณ์ดีนะครับอืม
เป็นการผ่อนคลายของเพิ่นเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
จำเป็นคือกันแม่นบ่ครับตัว
กะว่ามันมีความจำเป็นส่วนหนึ่งแหละครับ
เนาะโอเคโอเค สิแนะนำพี่น้องอีกอย่างหนึ่งสำหรับ การเฮ็ดเนาะสำหรับ
ครับ
มือใหม่ถ้าบ่มีเวลาอีกเนาะ
ครับผม
แต่ตะข่ายจังซี่น้อง ก็สามารถเฮ็ดได้เนาะครับเนาะ
ครับ
นี่แหละครับที่พี่น้องเห็นยาวๆไว้พุ่นเนาะครับเนาะสุดไปพุ่นก็แค่ฝังเสาเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับ
เสาเศษทั้งบ้านเฮาก็น่าจะได้อยู่เนาะ
ครับผมแม่นครับ
แต่ผมเบิ่งแล้วของน้องเพิ่นกว้างเติบอยู่เด้อครับพื้นที่สุดพุ่นละเพราะเพิ่นสิปลูกหญ้านำเนาะ
ครับ ครับผม
น้องที่น้องตอบเฮานี่ใส่บริเวณเป็นแปลงปล่อยเนาะครับเนาะ
ครับผมแม่นครับ
ประมาณเท่าไหร่ครับพื้นที่เฮา
อยู่นี่นี่น่าจะประมาณไร่อยู่ครับไร่หนึ่งอยู่
1 ไร่เนาะครับเนาะ
ครับประมาณครับ
เดี๋ยวพี่น้องผมจะแพนให้เบิ่งเนี่ยเนาะก็สุดมุมพุ่นก็ถัดมานี่ครับ
ครับผม
ถัดมาเรื่อยๆถัดมาเรื่อยๆนี่แหละครับพี่น้อง
ครับ
ถัดมาก็จนมาสุด แล้วก็มาเริ่มต้นจุดที่ผมย่างมาเนาะครับเนาะ
ครับผม
นี่จากโรงเรือนมาน้องเพิ่นว่าประมาณ1 ไร่เนาะครับเนาะ
ครับ
ถ้าผู้มีพื้นที่หลายปานนี้ก็เฮ็ดได้คือกันเนาะ
ได้ครับได้
นี่แสดง คือ พื้นนี้เพิ่นมีพื้นที่หลายน้องมันก็จะเฮ็ดหลายเนี่ย
ครับ
ประมาณน้อยๆบ่ถึงกับขนาดนี้ก็ได้ปล่อยได้ครับได้คือกันเนาะน้องเนาะ
ครับ ได้ครับ ให้มันออกมาลงมาแล่นเล่นนะครับ
ก็แค่ว่าให้เพิ่นผ่อนคลายได้เนาะ
แม่นครับ
ก็อยู่กับจำนวนแพะเฮาแน่
ขังตะคอกหลายมันก็เครียด
ก็อยู่จำนวนแพะเฮานำน้องเนาะน้อยหลายคันหลายเนี่ยกับพื้นที่ก็ต้องหลายเนี่ยเนาะครับเนาะ
<laughs> ครับผมครับ ครับครับ
พี่เห็นด้านหน้าเนาะ
ครับ
ที่เพิ่นเฮาไถไปเนาะน้องเตรียมการเฮ็ดหยังครับ
อันนี้เตรียมไว้ถ้าปลูกหญ้าครับ ตอนนี้ปลูกหญ้าไปแล้วครับหญ้า แพงโกลาครับตอนนี้ปลูกไปแล้ว
โอ้ นี่ก็มีส่
ครึ่งปลูกแล้ว
วนสำคัญอยู่เนาะในการเลี้ยงสัตว์บ่ว่าสิเป็นทุกชนิดแหล้วเนาะครับเนาะ
ครับผมครับ ครับ
ถ้าเป็นพืชเป็นสัตว์ที่กินพืช กินหญ้าเนาะครับเนาะ
ครับผม
โอ้วางแผนได้ดีอยู่ครับ เพราะว่าหญ้าพวกนี้จะ โปรตีนจะสูงแน่เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
แล้วก็ อย่างหนึ่งถ้าแพะลงมากินนี่เพิ่นกินเพิ่นก็จะป่งขึ้นมาเรื่อยๆเนาะแพงคอล่านี่
ครับแม่นตัวนี้
ทนทานอยู่แม่นบ่น้อง
เป็นพืชที่ทนฝนทนแล้งครับ แพงโกลานี่
ดี การเตรียมการที่ดีเด้อพี่น้องเด้อก็คือเฮ็ดแปลงหญ้าแบบน้องเพิ่นว่าเนี่ยนี่ครับ
ครับ
โอ้ลงตัวมากครับมือใหม่ กะเบิ่งศึกษาเนาะไผมีความรู้ก็แนะนำกันเข้ามาได้คือกันล่ะครับผม
ครับผม
ต่อไปเฮาสิไป ประเด็นที่2ก็คือสอบถามเรื่องสายพันธุ์แพะและการให้อาหารเนี่ย ทางฟาร์มของน้องต๊อบเพิ่นเนี่ยเนาะ
ครับ
ว่าเพิ่นเลี้ยงจังไดเนี่ยสำหรับมือใหม่ครับตามครับผม อ่ะน้องเพิ่นก็ ถึงเวลาปล่อยก็ต้องปล่อยแพะลงมาแล้วครับเพื่อให้เพิ่นผ่อนคลายรีแลกซ์หากินจากทางธรรมชาตินะครับน้องเพิ่นก็จะปล่อยลงมาครับผม ชมด้วยกันครับ น้องๆก็เริ่มทยอยลงมาแล้วครับ ที่พี่เห็นน้องเนาะ
ครับผม
น้องจะปล่อยเพิ่นให้ลงมานี่ มือหนึงนี่จักรอบครับผม
อันนี้ถ้าฝนบ่ตกนี่ผมก็ปล่อยเบิดมื้อเลยครับ
เนาะ
ปล่อยตลอดเลยครับ
อ๋อให้เพิ่นได้มาหากินจังซี่เนาะครับเนาะโอ้ครับผม
ครับผม ปล่อยตลอดถ้าฝนตกก็จะเอาขึ้น
ต้องระวังอยู่เนาะ
แม่นครับ
ถ้าฝนตกนี่ห้ามเด็ดขาดแม่นบ่
แพะ แพะจะมีปัญหาเรื่องเป็นไข้ง่ายครับจะถือฝนอายฝนนี่ก็เป็นไข้ปอดบวมได้ครับ
ตั้งที่น้องเพิ่นบอกเนาะขอควรระวังก็คือเวลาฝนตกนี่ห้ามปล่อยแม่นบ่น้อง
แม่นแม่นครับ
เพราะว่าแพะสิเป็นหยังครับถ้าปล่อยนะฝน
แพะนี่มันจะป่วยง่ายครับเป็นไข้เป็นหวัดง่ายไหมครับ แต่ถือฝนถือหยังเนี่ยจะเป็นไข้นะครับ
เนาะ
ครับผม
ขอควรระวังเนาะน้องเนาะ
ครับ
กับอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าปล่อยเช้าหลายนี่ดีบ่
ปล่อยเศร้าหลายนี่ก็บ่ค่อยดีครับเพราะว่า ส่วนมากนี่มันจะมีน้ำค้างพวกมีพยาธิมีหยังนะครับ
ครับผมครับผม
ถ้าเราปล่อยเศร้าหลายแพะก็ไปกินพยาธิออกไปนะครับ
ครับผมบ่ส่งผลดีต่อแพะเฮาแล้วเนาะครับเนาะ
แม่นครับ ให้แดดออกสวยๆจักหน่อยสายๆจักหน่อยครับจะเหมาะเลย
จะดี
<laughs>
ให้ ไอหมอกจากไออันนี้จางหายไปก่อนเนาะ
แม่นแม่นครับ
จะดีเนาะครับเนาะ
ครับผม
โอ้พอมันมาติดอยู่น้ำพวกหญ้าพวกหยังจะบ่ดีแก่แพะเฮาแม่นบ่ครับ
ครับ แม่นครับ
แพะนี่กินพืชได้หลายชนิดอยู่เนาะ
ครับ ว่าแม่นแทบจะทุกชนิดเลยล่ะครับ
โอ้ครับครับครับ
<laughs> หญ้ากฐิน กฐินนี่เป็นของชอบเลยล่ะครับ
เนาะ
เป็นแนวมักแพะเลย
อาหารเสริมน้องก็ใส่อยู่แม่นบ่
อาหารเสริมนี่ผมก็ใส่กับงัวแบบ แม่ลูกอ่อนครับแม่ที่ให้นมลูก
ครับ
เสริมน้ำนมมันแหน่จักหน่อย ครับมันจะบ่ได้สูบ บ่ผอมแห้ง
ครับครับ ก็อาศัยเลี้ยงจากทางธรรมชาติแบบนี้เนาะเป็นหลักแน่เนาะครับผม
ครับ ส่วนมากก็เลี้ยงหญ้าครับเลี้ยงกฐินนี่แหละครับ
ครับผมครับผมครับผม
ธรรมชาติเป็นหลัก
ปล่อยลงมาแปลงปล่อยสิน้องท็อปเนาะเพิ่นก็จะหากินของเพิ่นจังซี่
ครับผม แม่นครับ
หรือถ้าเฮาบ่มีพวกอาหารแบบนี้เพิ่นก็หากินเองพวกหญ้าพวกหยังเนาะอย่างว่าน้องเพิ่นได้เตรียมการหญ้าไว้แปลงข้างหน้าเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับ
อ่ะบัดมาสู่เข้าสู่เรื่องสายพันธุ์เนาะน้องเนาะ สายพันธุ์ที่น้องเลี้ยงอยู่ปัจจุบันเนาะครับเนาะ
ครับ
เป็นสายพันธุ์ใดครับ
สายพันธุ์ที่เลี้ยงนี่จะเป็นลูกผสม แองโกกับบอครับ
โอ
ทับพันธุ์บ้อ
ครับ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  นี่แหละครับที่พี่น้องเห็น ลักษณะเด่นๆที่เห็นได้ชัดเจนเลยคือตัวขาวข้อแดง
ครับผม
เนาะ
จะเป็นที่นิยม
ตัวขาวข้อแดงเป็นที่นิยม สำหรับการสายการตลาดแม่นบ่ครับ
<laughs> ครับ
นี่แหละ ตอนนี้น้องก็เรื่องรายได้เขายังพอได้มีเข้ามาเนาะครับเนาะ
ยังครับผมเริ่ม
อ๋อ เพิ่งเริ่ม
เพิ่งเริ่มเลี้ยงครับ
การเลี้ยงของเฮาเนาะทุกคนแหละครับบ่ว่าสิเลี้ยงหยังน้องก็ศึกษาสายการตลาดมาแน่อยู่แม่นบ่
ครับผม
ก็ศึกษาการตลาดการวิธีการสิแหล่งซื้อขายมาแน่อยู่หรอกเนาะ
ครับ ครับ
แพะนี่ก็เลี้ยงแล้วก็ขายได้จริงอยู่นะครับเนาะ
ครับ
ครับผมครับผม จากสอบถามจากผู้เพิ่นเลี้ยงแล้วเนาะเพราะว่าเส้นทางการขายเพิ่นก็ต้องฮู้อยู่เนาะ
ถ้าเป็นตัวผู้นี่เขาก็สั่งโลขายครับสำหรับเอาไปขุนขายแหละครับ
อ๋อโอเคโอเค
โลนึงตอนนี้ช่วงนี้ตกอยู่ประมาณโลละ100ถึง120 125ครับ ครับแล้วแต่น้ำหนัก
ครับครับ
ถ้าน้ำหนักหน่อยก็โลละ120จังซี่น้ำหนักหน่อยนี่ราคาแพงเด้ครับ ถ้าน้ำหนักประมาณ20โลนี่จะราคาแพง ถ้าน้ำหนักเกิน35โลนี่ก็จะถูกลงครับ
โอ้ เปรียบเทียบไปว่า คือไก่คือหยังเนาะมันจะกินบ่แซ่บจังซี่บ่
ครับ น่าจะแม่นครับผมว่า
เนาะ รายละเอียดมันเนาะ
ครับ
น้ำหนักหน่อยจะเป็นแพะนุ่มแพะนี่แน่แพะน้อย
มันอาจจะกินแซ่บกว่านะ
เนื้อ เนื้อ ความเข้าใจของพวกผมแหละครับเนาะ
ครับ
เพราะว่าแพะน้ำหนักหลายขึ้นไปอาจจะเป็นแพะแก่เนื้อจะหยาบจะหยังคล้ายๆไก่คล้ายๆเป็ดนี่แหละผมว่าเนาะคิดว่านะครับ
ครับผม
คิดว่าจังว่าราคาถ้าน้ำหนักหน่อยกลับกันจะราคาได้ดีกว่า
แม่นแม่น
โทษครับ ครับครับ
ถ้า20ถึง25โลนี่ตอนนี้125บาทครับ
นี่แหละตัวผู้ของหูแล้ว ถ้าตัวเมียเด้ครับ แนวทางของน้อง
ตัวเมียส่วนมากก็จะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ครับ
เนาะ
ครับ ครับมีผู้ซื้อครับมีผู้มาขอแบ่งก็แบ่งได้ครับ
แม่พันธุ์นี่ผมแทรกกันเนาะหมายความว่าจำหน่ายลูกของเพิ่นล่ะเนาะ
ครับผม
ถูกต้องบ่
แม่นครับ
ล่ะครับ ประเด็นต่อไปเนาะน้องเนาะ
ครับ
ให้ขอถามอีกเนี่ยว่า เมื่อเฮามีตัวเมียในฟาร์มเฮาแล้วเนาะ
ครับ
เพศผู้โทษครับ แพะตัวผู้นี่ก็ต้องพ่อพันธุ์ต้องนำเข้ามาให้กันเนาะครับเนาะ
แม่นครับ พ่อพันธุ์นี่ผมจะเป็นซื้อแบบเลือดร้อยครับ บอร้อย ครับ
ต้องอาศัยพ่อที่มีคุณภาพเลือดสูงๆแน่เนาะ
ครับแม่น เลือดดีๆแน่สายเลือดดีๆแน่ครับ
นี่พี่น้องมือใหม่เขาก็ฟังไว้นำ
ครับ
ประโยชน์ที่จะได้รับจากการนำพ่อพันธุ์ดีๆเข้ามามันมีหยังเนี่ยน้องที่น้องฮู้น่ะ
ประโยชน์ที่ได้รับกับการพัฒนาสายพันธุ์สายพันธุ์เนื้อครับ แพะบอจะเป็นสายเนื้อโดยเฉพาะอยู่แล้วครับนี่ที่ผมเรียกเป็นบอร้อยเพราะว่าจะได้พัฒนาแบบพัฒนาลูกมันให้มันสวยขึ้นมีเนื้อมีหยังหลายขึ้นนะครับ
จำเป็นสำหรับ
ครับ
เกษตรกรต้องมีอยู่นะครับเนาะ
แม่นครับ
ส่งผลต่อพันธุกรรมลูกเพิ่นล่ะเนาะ
แม่นครับ
สรุปง่ายๆ
พันธุกรรมให้ดีดีขึ้นนะครับ
ครับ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  นี่ละที่เห็น แพะของน้องเพิ่นประมาณจักตัวก็น้อง
23 ตัวครับ
23ตัวนะครับน้องนำเข้ามาเนาะ
ครับผม
ต้นทุนในการซื้อแพะเฮาเนาะครับน้องๆรวมๆ22ตัวนี่แหละเฮาลงทุนไปเท่าใดครับผม
ครับ สำหรับแม่พันธุ์นี่ประมาณผมซื้อประมาณ120,000ครับ
120,000
ครับ พ่อพันธุ์นี่ก็จะซื้อมานี่มันเป็นเลือดร้อยคือจะราคาสูงแน่150,000เอ้ย15,000ครับ
15,000เนาะ
ผมซื้อมา15,000พ่อพันธุ์
อ๋อครับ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 ประมาณนั้นเนาะครับเนาะ
ครับผม
นี่ละของเขาก็ถือว่า อยู่ระดับกลางๆเนาะ
ครับผม
ที่เห็นนะแก่นไม้เปลือกไม้เพิ่นก็กินตัวนั้น
แม่นครับกิน
โอ้กินง่าย ถ้าสมมติว่าพี่น้องเนาะเกษตรกรมือใหม่ๆ
ครับ
คิดอยากเลี้ยงเงินทุนนี่บ่ถึงน้องนี่ก็เลี้ยงได้อยู่แม่นบ่
ครับ
ได้อยู่เนาะ
ได้ครับ
ขั้นต่ำน้องคิดว่า ประมาณใดสำหรับมือใหม่ๆเลยเพิ่นบ่มีเงินบ้านเฮาอีหลีได้ไหม
สำหรับ ขั้นต่ำ5-6 หมื่นนี่ผมก็ว่าน่าจะเลี้ยงได้แล้วครับเพราะว่าแพะบ่ได้ลงทุนสูงครับ
เนาะ
ครับ
โอเคโอเค
ตัวหนึ่งก็5,000 6,000ครับ เขาเลี้ยงแล้ว แพะข้อดีอย่างหนึ่งคือมันให้ลูกเร็วครับ
อ๋อนี่สำคัญสำคัญเอาแนะนำเพิ่นเนี่ยเท่าที่น้องฮู้แหละ
ครับ มันท้อง5 เดือน นะแล้วบางตัวมันก็คลอดแพะนี่มันท้อง ใช้เวลาระยะตั้งท้องก็5 เดือนเนาะครับ
อืม
แล้วคลอดออกมานี่ บางตัวมันก็คลอดสองตัว
อืม
สามตัวสี่ตัวก็มี
อืมอืม
สูงสุดครับ เนี่ยมันจะให้ลูกเร็ว
รอบจัดรอบจัด
แม่นครับแม่น
เนาะ เพราะการคลอดลูกเพิ่นแพะออกลูกได้ปีละสองครั้งเนาะ
ครับปีละเกือบสองครั้งแหละครับถ้าดูแลดีๆก็สองครั้งครับ
เกือบสองครั้ง บางที่ก็ให้ลูกแฝด
ครับ
ถ้าแม่พันธุ์ดีเนี่ยบางที่สามก็มีเนาะ
ครับแม่นสามหรือสี่ก็มีครับ
ครับผมครับผมโอ้นี่ก็เป็นประโยชน์ครับพี่น้อง
ครับผม
ซึ่งการใช้ต้นทุนกับบ่ถึงกับหลายมากปานใดการเตรียมโรงเรือนก็
แม่น
ดังที่น้องเพิ่นบอกเนาะก็ประมาณนี้แหละครับก็พี่น้องก็พิจารณาเอาเนาะ
ครับผม ครับ
เป็นแนวทาง แหละครับให้พี่น้องได้มาเรียนรู้นำกัน ซึ่งก็เห็นพวกแพะนี่ก็กินง่ายเนาะครับเนาะ
ครับ
โอ้พวก
กินง่าย <laughs> เปลือกใหม่ก็กินครับ
เปลือกไม้เป็น ของโปรดปรานเลย
ครับผม
ของน้องเพิ่นนี่รู้สึกว่า ลงโตได้ดีครับพื้นที่ครับด้านนี้ก็จะเป็นโรงเรือนเนาะครับเนาะที่พี่น้องเห็นเนาะครับเนาะ
ครับ
แล้วก็ถัดลงมานี่ก็จะเป็น แปลงปล่อยเขาเอิ้นเนาะครับเนาะ
ครับแปลงหญ้าแปลงปล่อยครับ
แปลงปล่อยต่อไป เดี๋ยวหญ้าเกิดจังใดก็สิมาถ่ายทำอีกรอบนึงนะครับ
ครับผม
<laughs> ช่วงนี้มือใหม่เพิ่นก็ใหม่อยู่น้องเพิ่นก็ใหม่คือกันแต่ว่าเพิ่นก็ศึกษามาแน่อยู่ดอกเนาะครับเนาะ
ครับผม
นั่นแหละครับแพะเพิ่นก็แทะเลี่ยมกินไปเรื่อยๆเรื่องโรงเรือนเรื่องหยัง ก็ให้พี่น้องได้รับชมกัน พอสมควรนะครับเนาะ
ครับผม
ก็สิสรุปให้พี่น้องได้ฟังแหละครับสำหรับแนวทางของน้องท็อปเนาะครับเนาะ
ครับผม
น้องต๊อบครับน้องต๊อบโทษ มุมมองในการเลี้ยงแพะเฮาน้องเนาะน้องคิดว่า จังใดนะครับเฮาจังอยากมาเลี้ยงแพะนี่ครับผม
ก็ศึกษานำหมู่หลายคนนะครับว่าเออ เลี้ยงแล้วมันคลอดลูกเร็วมันให้ลูกเร็ว
ครับ
แล้วก็ต้นทุนก็บ่สูงครับ
อืม
ครับ ศึกษาไปศึกษามาก็เลยลองเบิ่งครับ อ่า
อืม ประเด็นต่อไปคือแพะนี่ก็เลี้ยงง่ายอยู่นะครับเนาะ
ก็ถือว่าเลี้ยงง่ายอยู่ ที่ผมเลี้ยงมา
ครับ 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 มื้อนี้ก็ขอบคุณน้องต๊อบแหละเนาะ
ครับผม
ที่มาให้เสียสละเวลามาให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกรมือใหม่ๆนำกันเนาะครับ ไผมีความรู้หยังก็ทักเข้ามาบอกกันได้เนาะครับเนาะ
ครับ
เอาน้องติดเบอร์โทรไว้จักหน่อยแหน่ เพื่อพี่น้องเพิ่นสนใจ
090 370 5061 ครับ
ครับ อีกรอบนึงนะครับผม
090 370 5061 ครับ
โอเค โอเค การพิกัดก็ตามผมนำเรียนเปิดต้นคลิปเนาะมีอยากปรึกษาแลกเปลี่ยนความรู้กันก็มานี่ได้เนาะ
ครับ ครับผม
บ้านหยังก็น้อง บ้านหยังก็
บ้านคำคอนตาครับ
ครับผม
ตำบลดงมะไฟ อำเภอทรายมูลครับ
โอเคโอเค
ยโสธร
ครับ มานี่นะครับเนาะ หาง่ายอยู่ดอกครับ
ครับ
ทางเข้าบ้านเพิ่นเลย มื้อนี้ครับ ก็ฝากคำว่ารับชมเป็นกำลังใจเนาะครับเนาะ
ครับ
ฟาร์มใหม่ๆของน้องต๊อบเพิ่นแน่ครับ
ครับ
หวังว่าสิเป็นประโยชน์กับพี่น้อง นี่แหละครับ ผมก็สิแวะเวียนมารบกวนแล้วก็สอบถามข้อมูลต่อไปเนาะครับเผื่อมีโอกาสเนาะครับ
ครับ
เอามื้อนี้ครับ จนกว่าสิพ้อกันใหม่ ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับผม